อ่านแล้วชวนคิด เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุดคือรอยยิ้ม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุดคือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุดคือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุดคืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือคำพูด สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุดคือความรัก สิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุดคือนิสัย ของใช้ที่สำคัญที่สุดคือปัญญา อ่านแล้วชวนคิด เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุดคือรอยยิ้ม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุดคือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุดคือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุดคืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือคำพูด สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุดคือความรัก สิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุดคือนิสัย ของใช้ที่สำคัญที่สุดคือปัญญา ถ้าชอบแล้วแชร์ได้นะ เวลาชีวิต เวลาชีวิต เวลาโกรธ อย่าพูดอะไร เวลาทุกข์ใจ อย่าทำโดยไม่คิด เวลาผิด อย่าแก้ตัว เวลากลัว อย่าหนี เวลาอารมณ์ดี อย่าสัญญา เวลามีปัญหา อย่าจมปลัก เวลารัก อย่าไปหลง เวลาลง อย่าหมดไฟ เวลาก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมคนข้างหลัง เวลาดัง อย่าลืมตัว เวลาชีวิต เวลาโกรธ อย่าพูดอะไร เวลาทุกข์ใจ อย่าทำโดยไม่คิด เวลาผิด อย่าแก้ตัว เวลากลัว อย่าหนี เวลาอารมณ์ดี อย่าสัญญา เวลามีปัญหา อย่าจมปลัก เวลารัก อย่าไปหลง เวลาลง อย่าหมดไฟ เวลาก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมคนข้างหลัง เวลาดัง อย่าลืมตัว อ่านแล้วชวนคิด เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุดคือรอยยิ้ม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุดคือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุดคือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุดคืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือคำพูด สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุดคือความรัก สิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุดคือนิสัยของใช้ที่สำคัญที่สุดคือปัญญา อ่านแล้วชวนคิด เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุดคือรอยยิ้ม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุดคือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุดคือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุดคืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือคำพูด สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุดคือความรัก สิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุดคือนิสัยของใช้ที่สำคัญที่สุดคือปัญญา ถ้าชอบแล้วแชร์ได้นะ เวลาชีวิต เวลาชีวิต เวลาโกรธ อย่าพูดอะไร เวลาทุกข์ใจ อย่าทำโดยไม่คิด เวลาผิด อย่าแก้ตัว เวลากลัว อย่าหนี เวลาอารมณ์ดี อย่าสัญญา เวลามีปัญหา อย่าจมปลัก เวลารัก อย่าไปหลง เวลาลง อย่าหมดไฟ เวลาก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมคนข้างหลัง เวลาดัง อย่าลืมตัว เวลาชีวิต เวลาโกรธ อย่าพูดอะไร เวลาทุกข์ใจ อย่าทำโดยไม่คิด เวลาผิด อย่าแก้ตัว เวลากลัว อย่าหนี เวลาอารมณ์ดี อย่าสัญญา เวลามีปัญหา อย่าจมปลัก เวลารัก อย่าไปหลง เวลาลง อย่าหมดไฟ เวลาก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมคนข้างหลัง เวลาดัง อย่าลืมตัว อ่านแล้วชวนคิด เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุด คือรอยยิ้ม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุด คือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุด คือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุด คืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุด คือคำพูด สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุด คือความรัก สิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุด คือนิสัยของใช้ที่สำคัญที่สุด คือปัญญา อ่านแล้วชวนคิด เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุด คือรอยยิ้ม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุด คือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุด คือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุด คืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุด คือคำพูด สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุด คือความรักสิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุด คือนิสัยของใช้ที่สำคัญที่สุด คือปัญญา ถ้าชอบแล้วแชร์ได้นะ อ่านแล้วชวนคิด เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุด คือรอยยิ้ม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุด คือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุด คือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุด คืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุด คือคำพูด สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุด คือความรัก สิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุด คือนิสัยของใช้ที่สำคัญที่สุด คือปัญญา อ่านแล้วชวนคิด เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุดคือรอยยิ้ม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุดคือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุดคือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุดคืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือคำพูด สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุดคือความรัก สิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุดคือนิสัย ของใช้ที่สำคัญที่สุดคือปัญญา ถ้าชอบแล้วแชร์ได้นะ เวลาชีวิต เวลาชีวิต เวลาโกรธ อย่าพูดอะไร เวลาทุกข์ใจ อย่าทำโดยไม่คิด เวลาผิด อย่าแก้ตัว เวลากลัว อย่าหนี เวลาอารมณ์ดี อย่าสัญญา เวลามีปัญหา อย่าจมปลัก เวลารัก อย่าไปหลง เวลาลง อย่าหมดไฟ เวลาก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมคนข้างหลัง เวลาดัง อย่าลืมตัว เวลาชีวิต เวลาโกรธ อย่าพูดอะไร เวลาทุกข์ใจ อย่าทำโดยไม่คิด เวลาผิด อย่าแก้ตัว เวลากลัว อย่าหนี เวลาอารมณ์ดี อย่าสัญญา เวลามีปัญหา อย่าจมปลัก เวลารัก อย่าไปหลง เวลาลง อย่าหมดไฟ เวลาก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมคนข้างหลัง เวลาดัง อย่าลืมตัว